สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพาสปอร์ต <laughs> อันนี้คือไทยพาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตไทย พอดีว่าของ Yai L มันหมดอายุนะคะ การที่มันหมดอายุเราจะทำยังไงเถื่อหันพาสปอร์ตไทยเฮาเบิดอายุอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อันยายแอ้วก็สิไปต่อ บัดนี้ยายแอ้วสิมาเว้าให้ฟังว่าเราจะต่อยังไงเนาะ เป็นหยังคือต้องใช้ไทยพาสปอร์ตในเมื่อมาอยู่อังกฤษตั้งนานแล้วเนาะ ยายแอ้วก็ถือสองสัญชาตินะคะ เพราะว่าเวลากลับบ้านน่ะ คันใช้อันเนี่ยพาสปอร์ตของอังกฤษนี่นะคะ มันก็จะต้องไม่ได้อยู่นานใช่ไหมคะ เขาเจ้าให้อยู่เดือนเดียวดึงเด้อค่ะซุมื้อนี้ เราก็จะต้องมีอันนี้นะคะเนี่ย เป็นการแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่อ่าอันพาสปอร์ต control ของประเทศไทยนะคะ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นก็สิแนะนำให้เราใช้พาสปอร์ตไทยเนาะค่ะเนาะ เวลาเราไปถึงบ้านเรา เราก็ต้องใช้พาสปอร์ตไทย เวลาอยู่ต่างประเทศเราก็ใช้ของต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อืม มันก็สิมีประวัติ มันก็สิมีวีซ่าถาวรอยู่ในนี้นำ <laughs> อันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เล่มนี้ เราจะอยู่เมืองไทยได้นานค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะ แย้วนี่ยังถือสัญชาติไทยเหนียวแน่นนะคะ เป็นคนรักชาติค่ะ ก็แย้วสิมีเรื่องมาเว้านี่นะ เพราะว่าอันเจ้าของว่าสิกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ไอ้ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานี่แหละ ถ้าสถานการณ์มันมันโอเคเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาเบิ่งพาสปอร์ตเจ้าของเปิดเบิ่ง มันหมดอายุตั้งแต่เดือนเมษาโน่นค่ะ ดิฉันก็เลยรีบโทรศัพท์ไปนะคะ ที่สถานทูตไทยเนาะ อันในกรุงลอนดอนนี่ค่ะ เพิ่นก็บอกว่ายังไม่ได้เปิดบริการนะคะ ยังไม่ได้เปิดนัดจอง <laughs> แบบว่าเราต้องไป book ซะก่อน จองออนไลน์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าแย่บ่ถนัดในการใช้คอมพิวเตอร์ เวลาจอง เวลา book นั่น book นี่เนาะค่ะ แล้วแย่ก็สิโทรศัพท์ไปดีกว่า ก็เลยโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาค่ะ ก็เหลืออีกอยู่บ่โดนเนาะ แย้วก็เลยมาเว้าเรื่องพาสปอร์ตเบิดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะค่ะ การที่เราจะไปขออ่าต่ออายุพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ เราจะต้องมีแบบฟอร์ม แบบฟอร์มหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะแบบนี้แหละ ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของแบบฟอร์มนะคะ ที่เราจะไปขอต่อพาสปอร์ตเล่มใหม่ค่ะ
ค่ะ เขาก็เรียกว่าแบบฟอร์มหนึ่งนะคะ กรอกไปจากบ้านให้เรียบร้อยนะคะ เวลาไปถึงแล้วจะได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ
นี่ เราจะปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ ปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ว่า Yai L ได้มา เพราะว่าคราวที่แล้วนะคะ อัน ห้าปีเขาต้องขอครั้งหนึ่งแล้วค่ะเนาะ Yai L ไปขอต่อเทื่อที่แล้ว ก็สิกรอกแบบฟอร์มแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เขาสิถามว่า ละชื่อนามสกุลเรานั่นแหละ หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เขาก็สิถามเลขแบบประจำตัวประชาชนของพ่อแม่เฮาพร้อมเด้อค่ะ พ่อแม่ตายแล้วก็ต้องมีหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ดีว่าคราวที่แล้วกรอกไว้เนาะค่ะเนาะก็ยังเก็บไว้อยู่ค่ะเนี่ย เก็บไว้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีนี่แบบฟอร์มอันใหม่นี่เขาเจ้าสิให้มาอีกชุดหนึ่ง นะคะ เฮาก็สิใส่อีหยังแน่วะติ แบบฟอร์มหนึ่งนะคะ อ่า Yai L สิแปะ แปะไอ้รายละเอียดของ สถานทูตไว้ให้เนาะค่ะเนาะว่า เฮาต้องคลิกเข้าไปเบิ่งหม้องใด แต่ว่าที่เอามาเว้าให้ฟังนี่อาจสิบ่ละเอียด อันนี้เอกสารที่เฮาสิใช้อ้างอิงเนาะค่ะเนาะ อืม มีอันบัตรประชาชนหน้าหลังนะคะ ของเราที่ยังไม่หมดอายุ แล้วก็พาสปอร์ตเล่มเดิมค่ะ อันพาสปอร์ตเล่ม เล่มที่มันเบิดอายุนะคะเนี่ย ไหนล่ะ ต้องนำไปด้วยนะคะ นี่ เขาเจ้าก็สิได้ อันเฮ็ดเล่มใหม่ให้เฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เราถือสองสัญชาติ เราก็ต้องมีพาสปอร์ตไทย นะคะ มันสิสะดวกในการเวลาเฮากลับประเทศไทยล่ะ อืม บัดนี้คันเฮาใช้พาสปอร์ตของอังกฤษนะคะ อันนี้ Yai L ก็สิเบิดอายุแล้วค่ะเนี่ย อันปีหน้าพศสองสองเนี่ย สองศูนย์สองสองเนี่ย เบิดอายุเดือนเมษาคือกันค่ะ เพราะว่า เขาเจ้าให้มาสิบปีนะคะ อัน เนี่ย อันพาสปอร์ตอังกฤษนี่ ก็สิได้สิบปี บัดนี้ก็ต้องไปต่ออายุอีกคือกัน แต่ว่าเว้าพื้นต่อพาสปอร์ตไทยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เฮากรอกแบบฟอร์มอีหยังเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิไปท่าคิว ค่ะ ไปสถานทูตไทยไอ้ที่กรุงลอนดอนนี่แหละค่ะ อยู่ไกลอยู่นะคะ Yai L ต้องนั่งรถไฟไปนั่งรถรถไฟไปที่เซาท์เคนซิงตัน แล้วก็นั่นแหละก็มันอยู่แถวนั้นแหละ Yai L จำได้ว่าย่างเลาะหา แต่ไม่ได้ไปนานแล้วนะคะเนี่ย ค่าธรรมเนียมเนาะในการทำพาสปอร์ต สามสิบ ปอนด์นะคะ อันใช้เวลาทำการประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ สิบ ปีก็เสียค่าธรรมเนียม สี่สิบห้า ปอนด์นะคะ นี่คือกันค่ะ <laughs> Yai L เพิ่งค้นพบอยู่ในอัน อันนี้นะนี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยดูโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ ข้อมูล <laughs> อืม เพราะว่าเจ้าของก็เคยไปขอสองครั้งแล้วล่ะค่ะ ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยอยู่อั่นประเทศอังกฤษเนี่ยมันเบิดอายุสองเทื่อแล้วเดะค่ะ ถ้าไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นครั้งที่สามเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮานี่ อันบ่สามารถที่จะไปรับเล่มได้ด้วยตัวเองนะคะ กะให้ซื้อซองอันนั้นนะคะซองที่เขาเจ้าส่งอัน มันสิเป็นซองสีเทาๆนั่นนะคะซองอันเดี๋ยวเบิ่งก่อนเขาเขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังอ่าซื้อซอง <coughs> แบบขอโทษค่ะ Royal Mail Special Delivery Next Day จั่งซี้นะ แม่นส่งพิเศษเอ่อ Special Delivery เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันนี่สำหรับน้ำหนักไม่เกินห้าร้อยกรัมว่าซั่นอืมซื้อซองหนึ่งจักบาท โอ้จักปอนด์เนาะตอนนั้น Yai L ซื้อกะบ่เกินสิบหรอกค่ะคันมันขึ้นราคาแต่กี้น่าสิซื้อประมาณเจ็ดปอนด์ซองนั่นนะคะ แบบว่าเราเอาซองนั้นไปนำแล้วก็เอาให้สถานทูตแล้วก็จ่าหน้าซองถึงเรานะ แล้วก็เขาก็จะส่งมาให้เรา เราก็จ่ายค่าบริการให้สถานทูตส่งมาอีก ประมาณหกปอนด์หรือแปดปอนด์นี่แหละค่ะ มันอาจจะขึ้นราคาตามค่าเงินนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะ ผู้ใดที่ว่าต้องการให้สถานทูตเนาะค่ะสแตมป์วีซ่า คือวีซ่าที่เรามีนั่นแหละมีวีซ่าสมมุติว่าไผมีวีซ่าถาวรเนาะค่ะเนาะไผอยากสแตมป์ใส่เล่มใหม่ ก็ต้องเสียค่าบริการอีกหกปอนด์นะคะ <laughs> อันเสียค่าบริการอีกหกปอนด์เพื่อที่จะสแตมป์วีซ่าของเฮาลงไปเนาะค่ะเนาะแต่ Yai L บ่เคยสแตมป์จักเทื่อค่ะ เวลากลับเมืองไทยก็สิหอบหิ้วเอาเล่มเก่าๆนะคะ ใส่ในกระเป๋าพาสปอร์ตนะคะ นี่ <laughs> มีจักเล่มเอามาใส่ในนี่เบิดเอ่อสะดวกค่ะ นี่เห็นบ่มีแต่พาสปอร์ตไทยทั้งนั้นเห็นเบิดอายุในสองเล่มแล้วนะคะอ่าเล่มที่แรกเล่มที่สองแล้วก็เล่มที่สามนี่ นี่เล่มนี้แหละ เล่มล่าสุดค่ะ นั่นล่ะก็สิหอบไปนำเพราะฉะนั้น Yai L ก็สิบ่เสียเงินค่าสแตมป์พาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเพียงแต่เอาเล่มของไทยเราน่ะเล่มใหม่นั่นแหละ เขาเอาไปใส่คอมพิวเตอร์มันก็สิขึ้นเองล่ะค่ะว่าเรามีวีซ่าอิหยังอยู่นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะเนาะค่ะเนาะ ในการทำพาสปอร์ตต่ออายุพาสปอร์ตที่หมดอายุนะคะพาสปอร์ตไทยเด้อค่ะเด้อส่วนพาสปอร์ตอังกฤษก็ คือกันนั่นแหละ อันพาสปอร์ตอังกฤษเฮาอันเวลาเบิดอายุแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนที่แตกต่างค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นของประเทศเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าของไทยเฮาน่ะก็จำเป็นสำหรับคนไทยเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่า <laughs> มันสะดวกเนาะ ถ้าอยากเฮาเฮาอยากกลับบ้านเฮาอยากอยู่สามเดือนถึงห้าเดือนจั่งซี้เฮาก็บ่ต้องแล่นไปต่อวีซาตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาติดตามรับชมนะคะ อันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ